ตัวผมเองอยากนะคะ อยากที่จะเต้น เพราะว่าการเต้นมันเหมือนลักษณะของการแข่งขัน และตัวผมเองเนี่ยเอ่อแข่งขันบ่อยมากในเรื่องของการเต้น แล้วก็มีความสามารถทางด้านนี้ ส่วน อ่าตัวตัวดิฉันนะคะ ก็ตอนแรก ๆ ก็เต้นไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ ก็เริ่มต้น step จากการที่ขยับอ่าขาก่อนนะคะว่า เอ๊ะขยับทางด้านไหนจนกระทั่งตัวเองเนี่ยสามารถเต้นได้อย่างชำนาญ จริงๆอ่ะเรียนรู้ด้วยตัวเองดูจาก YouTube บ้าง ดูนักร้องเกาหลีบ้าง แล้วก็เต้นด้วยตัวเองนะ
ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ใช่ว่าเราไปแบบมองว่าเขาทำไม่ได้หรืออะไรเนาะแต่แค่เรามีความสงสัยว่าเอ๊ะทำยังไง พอเราได้เข้ามาทำตรงนี้อะค่ะเราเห็นเลยว่าแบบจริงๆน้องตัวเขาเองอะเวลาเขาดูอะเขามีการแกะท่าของเขาเองอยู่แล้วตั้งแต่แรกเขาดูเสร็จปุ๊บเขาจะไปดูแบบที่มันเป็น dance practice เลยอะแล้วก็แบบไปเต้นตามกันเป็นกลุ่มๆซึ่งเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันตัดความเชื่อที่ว่าแบบคนหูหนวกเต้นไม่ได้ออกไปได้เลยอะเพราะทุกคนเต้นได้แบบ เต้นได้จากการดูเต้นได้จากการจำจังหวะ
เต้นตาม YouTube อ่ะก็จะยากนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้ในส่วนของ body ของร่างกายในการจับจังหวะที่จะเต้นตาม ถ้าดูจาก YouTube จริง ๆ มันมีทั้งสองส่วน มีทั้งยากและง่าย แต่มันก็อยู่ที่ว่า body ของตัวเองน่ะ คือมันเหมือนยังคงมีความแข็งยังไม่มีความนุ่มนวล แต่ถ้ามีคนมาช่วยดูเนี่ย step หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย ถ้าเราไล่ไปตาม step อะจากความยากอะมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ง่าย
อย่างการเต้นอย่างเงี้ยสิ่งที่เราจะใช้เป็น base หลักมันคือการนับจังหวะ หรือการฟังคือถ้าเราสอนคนหูดีหรือแบบเต้นกับคนหูดีอย่างเงี้ยเราจะเป็นการฟังเสียงว่ามันเป็นการเก็บ beat เก็บคำร้องหรือเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันจะมีเสียงบูมเสียงชะอย่างเงี้ย แต่น้องเขาจะไม่รู้น้องเขาจะไม่ได้ยินสิ่งที่เราทำคือเราจะย่อยท่าพวกนั้นนะคะให้มันเป็นตามจังหวะ หนึ่งถึงแปด แบบหนึ่ง and สอง and สาม and สี่อย่างเงี้ยเราก็จะเป็นการย่อยท่าพวกนั้นไปแล้วก็ ในเวลาที่สอนจริงๆ ด้วยความที่เราย่อยท่ามาแล้วเนาะเราก็จะบอกน้องเลยว่าหนึ่งทำแบบนี้สองทำแบบนี้แล้วก็เอามารวมกัน จนได้แบบประกอบได้เป็นเพลงมีคนนึงเราเคยถามเขาว่าแบบทำไมถึงอยากเต้นเขาบอกว่าอนาคตอ่ะเขาอยากที่จะ ไปแข่งเต้นในเวทีเดียวกันกับคนหูดี อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าโห แม้แต่ตัวเราเองยังคาดไม่ถึงเลยว่า เราจะไปอยู่บนเวทีเต้นหรืออะไร แต่น้องเองอะค่ะ เขาอยากที่จะเป็นอย่างนั้น อยากที่จะแบบใช้ชีวิตร่วมอยู่ในสังคมแบบปกติเลย เรารู้สึกว่าโอเคเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แล้วแบบเปลี่ยนความคิดเราไปเลย ซึ่งเวลาเราเจอใครแล้วแบบมีคนถามอะไรอย่างเงี้ย เราจะแชร์สิ่งพวกนี้ไปให้หมดเลย ให้รู้สึกว่าแบบ อยากให้ support น้องๆกลุ่มนี้มากๆเหมือนกัน ไม่เคยรู้จักแบบภาษามือ ไม่เคยเจอคนรอบตัวที่เป็นแบบมี อ่า เป็นคนหูหนวกเลย แม้แต่คนเดียว ก็คือเพิ่งได้เข้ามาแบบในสังคมนี้ เราได้น้อยปุ๊บ เราใช้วิธีการเขียน เขียนคุยกับน้อง แล้วเราก็ถามน้องว่าแบบคำเนี้ย ภาษามือว่าอะไร เขาก็จะแบบ อ๋อ คำนี้ทำแบบนี้นะ เราก็จะจำ แล้วก็เอาไปใช้ เอาไปใช้ต่อ ซึ่งที่เราได้เรียนรู้ภาษามือคือก็เหมือนว่าได้เรียนรู้ทั้งสองทางแหละ ก็คือได้จากฝั่งที่ทาง EDeaf เขามีการสอนเอง แล้วก็ได้จากฝั่งที่เหมือนทางน้องๆได้มีการสอนเราไปในระหว่างคลาสด้วยเหมือนกัน คือคนจะเข้าใจว่ามาสอนต้องได้ภาษามือ ฉันไม่ได้ภาษามือฉันไม่สอนดีกว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย คือภาษาท่าทางอะ กินน้ำเงี้ย พูดตรงๆมีนาจำไม่ได้ว่ากินน้ำภาษามือทำยังไง แต่สิ่งที่มีนาทำก็คือแบบ น้ำ คือเขาก็เข้าใจมันเป็นท่าทางเฉยๆ ซึ่งถามว่าภาษามือมันกินน้ำมีไหมก็ไม่ใช่ แต่คือน้องๆเข้าใจแล้วก็อ่ะโอเคละ คือเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การที่เราให้น้องอย่างเดียวอะ แต่คือน้องก็ให้ความสุขเราเหมือนกัน คือเราดีใจทุกครั้งที่เห็นน้องเต้นได้ ดีใจที่แบบเห็นน้องไม่จำได้ น้องพยายามจะคุยกับเราถึงบางทีเราจะไม่เข้าใจภาษามือเขาอะ แต่คือเขาพยายามที่จะคุยเขาเห็นหน้าเราไม่เข้าใจปุ๊บเขาแบบขอโทรศัพท์หน่อยจะพิมพ์อะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็พยายามที่จะสื่อสารกับเราคุยกับเรา
อยากให้คนหูหนวกในชุมชนนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ แล้วก็อยากจะขอโอกาสจากคุณครูที่เป็นคนหูดีด้วย